สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะ กับสาหร่ายปรุงรสตราบันยังนะครับ ตัวนี้นะจ๊ะ Made in เกาหลีนะครับ โอ้โห แล้วเขียนว่า number one ด้วยนะครับ ก็เลยอยากจะลองชิมดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ แต่ก่อนกินนะจ๊ะ มีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะ ในนี้อาจจะมีถั่วลิสง ถั่วเหลือง แป้งสาลี วอลนัท และเม็ดสน ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะเขากาดอกจันตรงนี้ไว้ด้วยนะครับว่าสำหรับผู้ที่ต้องการจำกัดการบริโภคไอโอดีนนะครับ ในนี้มีไอโอดีนเท่าไหร่วะ ในนี้มีเกลือทะเลนะครับอยู่ 2.9% นะจ๊ะ มาชิมกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เขาเขียนว่าเป็นสาหร่ายนะครับ เราได้สาหร่ายมา 45.3% นะจ๊ะ และเขาเขียนด้วยนะครับว่าควรบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ของพวกนี้เรากินได้นะจ๊ะ แต่กินแล้วอย่าลืมออกกำลังกายด้วยกันนะจ๊ะ นี่แกะมาในนี้นะครับ จะมีด้วยกัน 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็เขียนด้วยนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นแบบย่างพิเศษ 2 ครั้งนะครับ ย่างพิเศษ 2 ครั้ง นี่ข้างในจะเป็นอย่างนี้มาชิมกันเลยจ้า ดูสิย่างพิเศษ 2 ครั้งจะเป็นยังไง ก็เพิ่งเคยสังเกตนะ แสดงว่าเจ้าอื่นเขาย่างครั้งเดียวใช่ไหม อันนี้ต้องย่างถึง 2 ครั้งนะครับ นี่เป็นอย่างนี้จ้าดมกลิ่นก่อน โอเคนะกลิ่นสาหร่ายดีกลิ่นสาหร่ายดี ไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นเก่าเลยนะจ๊ะ นี่ชิ้นก็บางประมาณขนาดนี้นี่อ่ะชิมรสชาติจ้ะก็โอเคครับพูดลงนะอาจจะเพราะว่าพี่อันสั่งรสต้นตำรับด้วยมั้งตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเคยกินสาหร่ายอ่ะแบบยุคแรกๆนะ มันจะประมาณเนี้ยครับ คือรสชาติเนี่ยเน้นในเชิงสาหร่ายสาหร่ายยุคหลังเนี่ยมันจะมีการปรุงรสมากขึ้น รวมถึงจะมีการใส่อะไรครับไอ้พวกเม็ดๆน่ะอย่างเช่นพวกเม็ดงาเข้าไปใช่ไหมแต่เนี้ยยังคงความเป็น original อยู่นะครับ แผ่นบางดูดิแผ่นขนาดนี้แล้วก็รสไม่จัด ตัวเนี้ยไม่ได้กินรสอย่างนี้มานานมากนะตัวนี้อย่างแรกคือนะครับแผ่นแค่ความบางกรอบนิดๆถ้าเทียบของไทยนะของไทยเราใส่รสมันจะจัด ตัวเนี้ยเหมือนกับสาหร่ายนะครับ ที่นำเข้าจากพวกญี่ปุ่นในยุคแรกเมื่อประมาณสัก30 กว่าปีที่แล้วครับรสชาติมันจะประมาณนี้เลยรสมันจะไม่ค่อยจัดเท่าไหร่มิน่าแหละเขาเขียนนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจำกัดไอโอดีน <laughs> มันก็เลยเค็มน้อยไงมันก็เลยเค็มน้อยไงแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าเนี่ยความบางกรอบก็ ได้ในรสชาติที่เน้นสาหร่าย ใครนะครับที่กินของไทยมากๆอ่ะจะบอกว่าพี่แอนทำไมออกจืดออกจืดจังเลยอ่ะไม่ใช่ครับสาหร่ายยุคแรกๆเป็นอย่างนี้ แล้วช่วงหลังเนี่ยเขาก็ต้องการอะไรครับ คนกินรสจัดขึ้นไงเขาก็ใส่รสชาติเข้าไป แต่ตัวเนี้ย มันแบบสาหร่ายแบบดั้งเดิมดังนั้นเนี่ย ก็เหมาะสำหรับคนนะครับ ที่ชอบก็ถ้าแบบสาหร่ายแบบดั้งเดิม ไม่ค่อยใส่เครื่องปรุงรสอะไรเยอะอันนี้ได้ แต่ถ้าเกิดใครแบบติดแบบว่าเฮ้ยรสชาติที่ต้องใส่เครื่องปรุงรสเยอะๆอ่ะอันนี้ไม่ใช่สำหรับคุณนะครับอันนี้แบบว่า รสชาติสาหร่าย ออกมายุคแรกๆมากๆเลย ไม่ได้เจอสาหร่ายอย่างนี้นานแล้วนะกินแล้วนึกถึงสมัยยุคแรกๆอ่ะที่สาหร่ายมันเข้ามาเพราะพี่ก็กินไอ้สาหร่ายแผ่นนี้เข้ามายุคแรกๆเมื่อ30 ปีที่แล้ว ทำไมมันไม่ค่อยมีรสชาติอะไรเลย เออมันก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่ช่วงหลังมัน ใส่รสชาติไงประมาณ10 ปีอ่ะเริ่มมีการใส่รสชาติมันก็มีความเข้มข้นมากขึ้น อันนี้ก็ไม่เข้มข้นมากนะครับถือว่า ใช้ได้เลยเหมาะกับคนที่ ต้องการนะครับชิมรสชาติของสาหร่ายเป็นสาหร่ายอ่ะ แต่ว่า ก็จะไม่เหมาะกับคนที่ชอบอะไรที่มันเป็นรสจัดมากๆโอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้เป็นเพียงนี้นะจ๊ะถ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ